สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรีวิว ในชุดของซีรีส์ X นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เป็นตัว beginner คุณภาพก็ ใช้ได้ทีเดียวลองมาดูกันครับ อันนี้คือซีรีส์ที่ราคาย่อมเยาเป็นแบบ beginner แต่บอกเลยว่าปีนี้สีสันสวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ ดูสิเพื่อนๆ เห็นไหม สีสันสวย ดีไซน์แบบ สีสวยอ่ะ ดูแบบ มันดูแบบว่า นี่ beginner นะ แต่ว่าดูดีอ่ะ แล้วไอ option ไอตัวแบบ ไอลายเกาะเนี่ย ไอลายเกาะตามลายเกาะเนี่ย ลายเกาะ ปีเนี้ย ลายที่มันเกาะชุดอ่ะ มันทำมา เป็น option แบบ มาตรฐานเลยนะ ไม่ว่าจะ beginner ก็มีนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ในตัวท็อป แล้วสีอะสวย ปีนี้สวยจริงๆ ยอมรับว่า สีดีไซน์สวย นี่ขนาด beginner แล้วก็ไม่ได้แย่นะ พวกกางเกง พวกอะไรก็ไม่ใช่ว่าบางนะ ก็ สมราคา คือรวมๆผมชอบมากเลยอะ แต่ถ้าซื้อ beginner ให้ลูกใส่ลูกอาจจะงอนนะ <laughs> เนี่ย สวยนะ ปีนี้ ของ แต่มันก็บางหน่อย แต่ลายมันอ่ะ ดูสิ ผ้าที่บุข้างในก็ยังสวยเลย นะ น่าใช้อ่ะ น่าใช้ สวยสีสัน แล้วก็อย่างเช่น เนี่ย มีแผ่นพลาสติกนะ ไอ้จุดที่ ข้างหลังที่เสริมอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวแพงๆ ตัวท็อปๆ มันเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนแล้ว มันไม่ใช้พลาสติกแล้ว มันก็จะใช้เป็นรังผึ้ง เป็นโฟมระบายอากาศ คุณภาพดีๆ เบา แล้วก็ safe แต่ว่าก็โอเคนะ คือ ไอ้ beginner ก็ไม่แย่เลยปีนี้มองว่าน่าใช้มากอะ คือซื้อ beginner ใช้สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆ ก็ รู้สึกว่าได้ของที่คุณภาพดีแล้วดีไซน์สวยงามเนี่ย ดูสิ อย่างตัวเนี้ย นี่ก็ พลาสติกนะ แล้วก็เกาะกับเสื้อ แต่แน่นอนล่ะ ใช่ ข้างใน option อะไรมันอาจจะไม่เยอะอ่ะ ลวดลายมันอาจจะ ไม่มากเท่ากับ ไอตัว แพงๆนะ แต่ว่าก็โอเค ผ้าลวดลายมันน่าใช้อ่ะ คือมันสวย สมัยนี้เน้นก่อนเว้ย สวย สวยไว้ก่อนเลย อย่างแข้งก็โอเคไหมดีไซน์ได้เหมือนกัน คือผ้าข้างในเป็นแบบเดียวกันหมด ของ X Series ปีนี้นะ ที่เป็น Beginner โอเคนะ สวยเลย แล้วก็ตัวที่ แต่ตัวพลาสติกเนี่ย วัสดุตัวด้านนอกเนี่ย เนื้อมันอะ แล้วคุณภาพของวัสดุอะ เรารู้สึกได้เลยว่ามันไม่เท่ากับ Ultrasonic หรือว่า 3S Pro อะไรพวกนั้นนะ มันก็จะอีกเกรดหนึ่ง ก็อย่างว่าราคามันก็ต่างกันเป็นเท่าตัวนะ แต่ว่าโดยรวมถ้าในเลเวล beginner ผมว่าใช้ได้อะ ใช้ได้แล้วก็ได้ของดีด้วยอะคือคุณภาพมันและดีไซน์มันยอมรับว่า ดีไซน์ปีนี้สีสันมันมากินขาดเลยอะ ดูสิ จุด พวกจุด ที่เป็นจุดไอ ที่ safe มันก็ดีอ่ะ โอเค นี่คือรวมๆทั้งหมดนะครับ ของ Bauer Collection ไอชุดในปีนี้นะ เราก็เอามา 3 ตัว เป็น Ultrasonic 3S Pro แล้วก็บางส่วนก็จะมี 3S แล้วก็ตัว Beginner ก็เป็น X Series ครับ อันนี้ก็ เป็นเก็บตกมาฝากกันนิดหน่อย Vapor ก็ยังมีนะเข้ามาเมื่อต้นปียังมีเหลืออยู่นะครับ พวก 2X นะครับ เนี่ย shoulder สไตล์ Vapor มันก็จะเป็นทรงที่เป็นตัว V อ่ะ มันก็จะกระชับกระชับ นะเพรียวแล้วก็เน้นเบา ถ้า Supreme มันก็จะเป็นในแนวแบบ นาฬิกาทรายคือมันจะแน่นตรงคอดอ่ะ ตรงเอวตรง แต่ว่าด้านบนกับด้านล่างมันก็จะ หลวมๆสบายหน่อยนะครับ ก็แข้ง อะไรพวกนี้ ก็ยังมีนะ ที่เป็นดีไซน์ของ Vapor โอเคครับ
ฝากกันนิดนึงครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ